เออเอามา
เอามาส่งมันพฤหัสก็ได้นี่
มาเลเซียเพิ่นซื้อหมื่นหกเนาะเดี๋ยวซ้ำนี่ล่ะ
มื้อนั้นอยู่กันตลาด
ผมทายอยู่หั่นน่ะ
ปอดบ่พูดกัน
หมอนั่นมาใหม่เด้
บ่
หมื่นหก
อันนึกว่าเจ็ดพันนี่ขาย
อัน มาใหม่อัน อิสระฟาร์มเทนให้เพิ่น ถือจมแท้เนาะซื้องัวแพง นี่หน้าห่างว่าเขาเนาะครับเนาะเพิ่นบ่ให้เลยบ่ครับนี่
เพิ่นให้อยู่
อันนี้เพิ่นให้อยู่หมื่นหมื่นสิบห้าร้อยบ่ครับ
เออเพิ่นให้หมื่นสิบ
โอ้ให้ถือกพี่น้องในห้างบ่เข้าเด้อวันจันทร์นี่ก็เลยได้ ได้ถือกนะครับก็เลยเอากลับมาก่อนเดี๋ยววันพฤหัสเอาเข้ามาใหม่นี่
แม่นแม่น
ร้อยนี่เป็นร้อยหมื่นสามนะ
ผมซื้อเพิ่นหมื่นพันนะครับผมให้หมื่นผมผมให้เพิ่นหมื่นพันบ่ผมสิไปขายหมื่นสิบห้าร้อย
อืมร้อยสามห้าเหมือนกันเอากลับพี่น้องเดี๋ยววันพฤหัสเอาของมาใหม่นะ เอาตัวนี้นี่ขอขอทายอีกตัวหนึ่งเนี่ยนี่
สี่พันบ่
หมื่นสี่ เขา เขาให้บ่มื้อนี่ ให้เท่าไหร่ผมขอถาม อ๋อให้สาม นี่เนี่ยคันเอามาพฤหัสวันศุกร์สิได้ได้หลายกว่านี้อยู่ งวดงวดงวดตัว ร้อยสามสิบสองสามสิบสาม ให้หมื่นสาม พอดีวันจันทร์นะครับในห้างบ่เข้าพี่น้อง งวดร้อยนี่มาเลเซียเอา รับซื้อบ่อันนะครับนะ อืมเบิ่งไทยให้ ผมมาซ่านะพี่น้องก็เลย ขอเพิ่นทายนะครับนะ นี่ได้หมื่นสาม นี่คันเอามาพฤหัสวัน ศุกร์นี่ได้ราคาดีกว่านี้นะครับ นี่เห็นในห้างเขา เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ข้างในนะครับเด้อมื้อนี้มาซ่าเนี่ย นี่ในห้างเอาเอ่อในห้อยเอากลับนะครับ บ่มานะครับบ่มานะ บ่เขาตาเกี่ยว
เอาพี่น้องที่ให้ชมนะครับ ขนกลับบ้านพี่น้องในห่างบกเขา ร้อยเมื่อกี้ให้ชมสองตัวเป็นร้อย มาเลเซียนะครับซื้อ หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นสามพันบาทนะครับ
เนี่ยวันจันทร์ในห้างบ่พี่น้องตัวละสองหมื่น
มาเลเซียบกเขาครับวันพฤหัสวันศุกร์นะครับต้องเอาเขามาใหม่ นะครับ ในขนกลับไป มีแต่ในห้อยพี่น้องให้เพราะว่าเพิ่นต้องเอาไปขายต่อนะครับนะ
จมเลย
นั่นก็คือราคา ต่ำขายบ่ได้ก็ต้องขนกลับนี่อย่างตัวที่ให้ชม
สองหมื่น
เวียดนามบ่เขา
ขายเลย
นะครับ
บ่มีในห้างเขาด้วยครับ
ให้แค่ หมื่นเจ็ดพี่น้องสูงร้อยสี่สิบสองนะครับให้แค่หมื่นเจ็ด นี่ ในห้อยให้เพราะว่าเพิ่นเอาไปขายต่อนะครับนะอืม
สองหมื่น
เวียดนามก็บอกเขานะครับ
ในห้างเขานี่
เขาพฤหัส เขาวันศุกร์
ที่ต้องตาต้องใจเลย
กัมพูชาบ่เข้าสองนัดแล้ว โอ้โหว่างวดตกข้างบ่พี่น้อง เนี่ย
สองหมื่นห้องไว้
ตกข้างอยู่ชายแดนเอาออกบ่ทันหมด หรือขายยังบ่ทันหมด
สองหมื่น
นะครับ ก็เลย
ร้อยสี่สิบ
ราคานี่เป็นราคานายฮ้อยนะครับ เอาไปขายต่อเนี่ย
นี่ยาวทั้งคู่
อ่านี่ตัวนี้ให้หมื่นหก
เป็นตา เลี้ยงไว้พี่น้องคู่
ครับนะนี่
เอาไป
ได้ทั้งเป็นงัวเลี้ยงงัวงามนะครับ
เดือนหนึ่งก็ได้สามสิบสี่สิบโลนะครับคุณ
แต่ก็ซื้อราคา พี่น้องนายฮ้อยเพิ่นซื้อราคาเนื้อนะคัน
ขาย
เอาไปขายให้ร้อยเลี้ยงก็สิได้ราคาแน่
ง่กว่าเก่า งัวหนังหนาทั้งคู่
นะครับได้กำไรแน่นะแต่คัน
เออห้อง
เอาไปขายให้นายฮ้อยก็ได้บ่หลายเอ้ยขออภัยครับเอาไปขายให้เวียดนามกัมพูชาก็ได้เล่มบ่หลายนะครับงัวร้อยนะก็สิได้อยู่
เอาพี่น้องในบ้านก็ยังห้องแพงเลยเด้อขายยากราคา
เจ็ด
ในห้างบ่เข้าก็ต่ำนะครับ
นะครับนะ
เพิ่นให้ก็ให้ถูกนะครับ
พี่น้องอืมเขาซื้อราคาเนื้อสำหรับในห้างต่างประเทศ
ตัวละสองหมื่นบาท
ตัวนี้ผมถ่ายให้เบิ่งเศร้านะครับนะเอามาให้รายละเอียดอีกที่หนึ่ง
เอ้ยยังคือเก่า
นะครับตัวนี้ราคาเป็นให้ตอนผมจะกลับแล้วนะครับหมื่นหกหมื่นเจ็ดตัวเมื่อกี้ตัวนี้เพิ่งก็ซื้อไปขายต่อกันนะครับนี่ว่าสาวหน่อยนะครับนะแล้วก็ห้องแพงเนี่ยก็เลยบ่ได้กันนะครับนะวนอยู่สองสามเที่ยวสองสามรอบแหละอ่าบ่ได้ราคากันตัวละเก้าพันห้าก็ตัวละแปดพันห้านะครับสาวหน่อยเพิ่นก็ขายให้เราเลี้ยงนะครับเพิ่นขายให้เราเลี้ยงจังซี่ได้ราคามีนายฮ้อยมาขอไปต่อไปเลี่ยมกับบ่ได้กันนะครับนะมีแต่นายฮ้อยพี่น้องวัดจันทร์อ่าราคาก็กดกันแม้กระทั่งซื้อเลี้ยงก็ซื้อไปขายต่อกันพี่น้องก็กดพักหลังนี่ซื้อเลี้ยงซื้อไปขายต่อหลายนะครับนะเออแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยซื้อไปขายต่อก็ต้องกดราคาต่ำลงครับอืมทำให้ราคางัวถ้าเป็นแบบนี้นะโอกาสที่ดีขึ้นแต่ก็น้อยนะครับเพราะซื้อเลี้ยงเขาเป็นพ่อค้าไปแล้วนะครับซื้อไปไว้อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับฉีดยาฆ่าพยาธิยาบำรุงนะให้กินยากินฟางอ่าเนื้อหนังเปล่งปลั่งนะครับซื่นขึ้นขายได้ราคาตัวละพันสองพันคอยเขามาซื้อใหม่นะครับเราเลี้ยงเขาเป็นแบบนี้เบิดแล้วนะเป็นพ่อค้าเบิดแล้วนะบางคนมันหมานก็เอาขึ้นรถนะครับ จอดกินข้าวกินน้ำก็ได้ขายทั้งรถก็มีตัวมันหมานนะครับนะบางทีเอาไว้แค่มือสองมือนะครับนะได้ขายก็มีนะครับนะบางตัวบ่ได้ก็เอาไว้เป็นเดือนกันล่ะพี่น้องแต่เพิ่นสิบ่เอาไว้โดนปานนั้นดอกพี่น้องนะเต็มที่ก็อาทิตย์สองอาทิตย์ขายออกค่อยมาซื้อใหม่นะครับซื้อไปหลายตัวมันก็มีเฉลี่ยใส่กันเอานะครับนะอืมตัวได้นะครับตัวบ่นะกัมพูชานี่สองอาทิตย์แล้วพี่น้องบ่เข้าอืมเงียบนะกัมพูชาเข้าดีพี่น้องมาซื้อแข่งเวียดนามเวียดนามจังสิให้ราคาสูงขึ้นนะครับนะนี่ได้พันห้าสองพันอยู่จากเดิมนะครับ ตัวนี้เวียดบ่เข้าก็เลยเอ้ยขออภัยครับกัมพูชาบ่เข้านะครับ ก็เลยบ่มีคนซื้อแข่งนะครับนะ เวียดนามยิ้มเลยนะครับ นะ กัมพูชาบ่เข้าเวียดนามยิ้มเลยนะครับ วันนี้ผมไปก็เงียบพี่น้องนะมีแต่นายฮ้อย จืดแน่พี่น้องฝนตกลิ้นนะครับบางคืน ฝนตกลิ้นอยู่สมปอยนะอยู่อุทุมพรพิสัยนะครับนะแต่ตอนเช้าก็หยุด ดีนะครับพายุเข้าแค่หนึ่งวันนะครับ นะ ต่อไปก็สิเย็นๆสิหนาวๆต่อไปก็เป็นบรรยากาศก่อไฟผิงแหละพี่น้องก่อไฟผิง นะครับ บรรยากาศ อากาศสีเย็นๆหนาวๆนะครับบรรยากาศตลาด ผมก็เริ่มชินแล้วพี่น้องทำงานมาหลายปีนะครับบรรยากาศช่วงหนาวๆก็มีก่อไฟกองไฟนะ <laughs> จืดนะครับนี่นี่งัวผู้ได้ขายพี่น้องหมื่นน้อยๆเนี่ย ตัวนี้ลูกพ่อใหญ่เดช นี่ลูกพ่อใหญ่เดชอยู่อำเภอกันทรมนะครับ ได้สองขายสองตัว นะมื้อนี้ก็ลงเบอร์โทรไว้ มีงัวขายอยู่สิบกว่าตัวนะครับนะอยู่กันทรมเข้าไปเบิ่งในคลิปหลักพี่น้อง นะลงไว้ยี่สิบแปดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะส่งไปหน่อย อยากได้งัวก็ลองโทรถามมึงนะครับอยู่กันทรมพี่น้องมีงัวขายสิบกว่าตัว นะไปมื้อนี้ก็ได้ประโยชน์ ให้พี่น้องได้ อ่าประโยชน์นะครับ ก็มีเจ้าหนึ่งเออเจ้านี่พี่น้องอยู่ บ้านน้องอ่าตำบลหนองครกนะครับนะบ้านเพิ่นจำบ่ได้ อยู่อำเภอเมืองครับเส้นมา อ่าเขาเอิ้นแยกลงไอติมนะครับอ่ามาอำเภอคูขันพี่น้องนะตำบลหนองครกนะเพิ่นก็ฝากเบอร์ไว้พี่น้องก็เข้าไปเบิ่งในคลิปวันที่ยี่สิบแปดได้นะครับนะอ่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ